ไอ้เสมครับ กระบะออนิวแคปผ่อนแปดพันหมดหรือยังข่อยยังตัดใจบ่ได้ว่าสิเอาอ่าแคปหรือว่าสี่ประตูดีครับ
ดูคลิป All New ตัวใหม่ใช่ไหม
แม่นครับ
ที่ว่าไอเสียไม่ผ่อนเดือนละ แปดพัน
ถูกต้องครับ
ดูคลิปแล้วยังตัดสินใจไม่ได้
ยังตัดใจบ่ได้
ว่าจะเอาแคปหรือเอาสี่ประตูดี
รถอ้ายมันสวยทุกคัน
เอาอย่างนี้ ไอเสมขอได้ไหม
ขอจังไหนอ้าย
ขอพันหนึ่ง
ไว้แปดพันเด้
แคปผ่อนแปดพันไอเสมขอพันหนึ่ง
ขอเพิ่มอีกพันหนึ่ง
ขอเพิ่มอีกพันหนึ่งเอาสี่ประตูไป
ลองเบิงลองเบิงจะหน่อยเนี่ย
อ่าเพิ่มอีกหนึ่งพันเอาสี่ประตูไปยังตัดสินใจไม่ได้เดี๋ยวดูคลิปนี้
ครับ
แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเอาแคปหรือสี่ประตู
ครับ
ผ่อน เก้าพัน ตลอดสัญญาไม่หมื่นโลพิมพ์คำว่าโคตรสุดโอ้โหเป็นไง
โคตรสุด
แคปอยู่นู่น แปดพัน
อ่า
สี่ประตูอยู่นี่ เก้าพัน
โอ้
ฟรีดาวเหมือนกันไป เลือกเอาเลยตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหม แม็กใหม่ยางใหม่ตัดสินใจได้ยัง
ยังครับ
เอายังอีกเอาเอาล้อเวลสองหมื่นกว่าตัดสินใจได้ยัง
ยังครับ
เอายังอีกเอาเอามาดูข้างใน นะผมใส่ให้ใหม่อย่างนี้ตัดสินใจได้ยัง
ยังครับ
เออยังอีกยังอีก <laughs> โอ้โห นี่รถสวยอาร์คเดิมรถไม่คว่ำอย่างนี้ตัดสินใจได้ยัง
ยังครับคันนั้นก็ไม่คว่ำครับ
โอ้โหรถมือเดียวตัดสินใจได้ยัง
ยังครับ
โอ้โห ยังไงเอาดูภายในใหม่ๆดูยางใหม่ๆอย่างนี้ตัดสินใจได้ยัง
ยังครับ
ยางไม่ใช่ยางบางนะยางหนา ยางหนาของแพงอย่างนี้ตัดสินใจได้ยัง
ยังครับ
โอ้โหเยอะจริงๆเลยเยอะจริงๆเลยตัดสินใจยากจริงๆเลย นะไรเนอร์ไม่มีริ้วรอยแบบนี้ตัดสินใจได้ยัง
ยังครับ
เออฟรีดาวยังคุณยังเลือกยังตัดสินใจยากอีก
ยังเลย
ขนาดให้ฟรีดาวเนี่ยยังเยอะอีก
คันนั้นก็ฟรีดาวผ่อน แปดพัน ครับ
โอ้เพิ่มอีกพันหนึ่งไปขอแค่พันเดียวนี่โอ้มันยากอะไรนักหนา ขอแค่พันเดียวเนี่ยเอา เพิ่มค่าผ่อนอีกพันเดียวเนี่ยเอา ได้สี่ประตูนี่เอามาดูเลขไมล์เลขไมล์นี่ เลขไมล์เลขไมล์ หมื่นเก้าพันโลอย่างนี้ตัดสินใจได้ยังแล้วจะเอาคันไหน
พอได้อยู่ครับแต่ว่ามีส่วนลดให้ไหมคันนี้
อ่า <laughs> เอาส่วนลดอีกโอ้ใกล้หรือยังใกล้จะตัดสินใจหรือยัง
เอาส่วนลด ถ้าได้ส่วนลดก็จะซื้อเลย
เอาสองหมื่นไปเลย
โอเค
โอ้ส่วนลดสองหมื่นตัดสินใจได้หรือยัง
ขอขอดูเครื่องก่อน
อ่าดูเครื่องอีกมา โอ้โหโคตรสุดเอาแถมเงินกลับบ้านได้ไหม
เอาเอาก็ได้
โอ้โห
ให้ก็เอา
โอ้ลูกค้า
ให้ ให้ก็เอาแล้วเนาะ
เอาดูร่องแก้มเดิมฝาโปรงน็อตไม่ขยับแผ่นเพจเดิมนะครับเครื่องพันเก้า Blue Power เสียงหวานเจี๊ยบท่อซิ่งเสียงหวานเอาฟังเสียงท่อหน่อยไหมมาดูมาดู
ฟังฟังหน่อยฟังหน่อย
อ่าฟังหน่อยฟังหน่อยไหมเผื่อจะตัดสินใจได้ โชว์หน่อยไหมหมื่นเก้านะ อ่าอย่างนี้ตัดสินใจได้ยัง
ไอ้ไอ้ส่วนไอ้ท่อก็โอเคอยู่ส่วนลดได้ไหม
สองหมื่น
เอาเอาแล้วเอา
เออฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนฟรีส่งรถหน้าบ้านนะฟรียันคนขายด้วยอย่างนี้เอาไหม
เอาครับพี่แต่แต่คนขายไม่อยากได้
<laughs> ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา เป็นภาระ
<laughs> ทำไมพูดเยอะหรือกินเยอะหรือยังไง
เป็นมันพูดเยอะ
<laughs> เอา All New D-Max สี่ประตูครับที่ผู้ใดกำลังตัดสินใจผู้ใดเนาะนะผู้เมียอยากได้ อ่าแคป นะผู้พ่อตายอยากได้สี่ประตูนะผู้แม่ย้ายอยากได้ตอนเดียวนะเอ่อผู้ลูกเขยนะกูจะเลือกอะไรดีนะ <laughs> ใช่ไหม
แน่ครับ
ตัดสินใจไม่ได้มาหาเสมครับนี่เพิ่มอีกพันหนึ่งนะเอาสี่ประตูไปนะออกรถศูนย์บาทผ่อน เก้าพัน บาทตลอดสัญญาพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดเลยครับไอเสมรถซิ่งฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า
โคตรสุด